สวัสดีครับ สวัสดีค่ะมื้อนี้กามาพบพ้อกับอิหล่าบ้านนาชาแนลอีกแล้วเนาะค่ะ มื้อนี้จะพามาอัปเดตฟ้าฝนเนาะค่ะกำลังถล่มหมู่บ้านค่ะพี่น้อง ตอนนี้เนาะค่ะพากันอั่น เฮ็ดกับข้าวกับแม่ต้อยแล้วเรียบร้อยบานว่าจะกลับบ้านเนาะค่ะกลับบ่ได้ค่ะพี่น้อง เบิ่งเบิ่งคุณชายหิวค่ะ แนวมักเพิ่นค่ะฝนตก เป็นไหนบานเบิ่ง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 สิมาสั่นขนใส่ได้บานพี่น้อง ถอยค่ะถอยถอยไปไป หิวหิว ย่านค่ะเพิ่นมาใกล้เพิ่นสั่นขนใส่ได้บานนี้ <laughs> อันตรายค่ะตัวอันตรายอย่ามาใกล้เว้ย <laughs> หิวหิว เนี่ยพี่น้องนะ เอ้ย หยุดหยุด นั่นนั่นอ้าว นั่นนั่นนั่น เดี๋ยวมันบอกเยอะ เอ๊ะ อ้าว เย้เย้ นั่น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  นี่ค่ะตอนนี้เนาะค่ะกลับบ้านบ่ได้ค่ะ ตอนนี้เนาะค่ะฝน ฝนตกลงมาแบบแห้งค่ะวังหันห้องก็อ่อนลงเนาะค่ะตอนนี้
แม่ถุงหัวอาหารแม่
ครับ ครับ ตอนนี้เนาะค่ะฝนฝนกำลังอ่อนลงเนาะค่ะ พากันกลับบ้านบ่ได้ค่ะคุณ อันนี้เนาะค่ะของฝากจากคุณยายเนาะค่ะ คุณยายนวลเนาะค่ะ เพิ่นปาดบักอื้อให้ค่ะพี่น้องปาดบักอื้อกับกล้วยเนาะค่ะ
โอเค
บางคุณชายหิวยังมาอ่อนอัวอยู่ได้อเดี๋ยวแน่น นี่ค่ะตอนนี้ก็ ทีมงานของเฮาเนาะค่ะทีมงานของเฮาที่กำลังที่ยังอยู่ในบ้านพักเนาะค่ะตอนนี้ก็ เหลือบ่หลายคนจ้าเบิ่งเบิ่งฝน ฝน เหลือบ่หลายคนเนาะค่ะก็จะยังตา น้องมีก็ยังเนาะค่ะน้องมีก็อยู่จานตำจานนะเนาะค่ะก็อยู่ค่ะ แล้วก็ทีมคอนวอยก็ยังอยู่เนาะค่ะ สำหรับผู้ที่ยังอยู่เนาะค่ะพี่น้องสำหรับผู้ที่ยังอยู่ก็ บอดเพิ่นก็ยังเลี้ยงคือเก่าเนาะค่ะกินฟรีอยู่ฟรีค่ะ ของพี่น้องละไอห้องนอนเขาเจ้าค่ะคุณนะเห็นบ่ค่ะ กระท่อมน้อยจ้ะพี่น้องกระท่อมน้อยผู้ละกระท่อมเนาะค่ะคุณ
สองกระท่อม
ครับสองกระท่อมลง
ตอนนั้น
ทีมงานคอนวอยเพิ่นเนาะค่ะ
ตอนนั้น
เพิ่นมีห้องส่วนโตของเพิ่นเด้ค่ะนั่น
ตอนนั้นมาส่งฟองน้ำ
เบิ่ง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 น้องหิวเล่นน้ำค่ะเพิ่นเพิ่นเพิ่น เบิ่งน้องหิวเล่นน้ำ
กินน้ำนั่น
เออเพิ่นกินน้ำตอนนั้น ไหนไม่เป็นไร
ว่าน้องเนื้อกินขนมไป
เพื่อนเพื่อนเพื่อน
ว่าน้องเนื้อกินขนม
ฮะเพิ่นเล่นน้ำค่ะ
ที่นายมันสิไปกัดน้ำด้วยว่ะ
เพื่อนเล่นน้ำ อ่าฝนก็กำลังหยุดเนาะค่ะฝนกำลังหยุดจ้ะ คุณค่ะพี่น้องละเพิ่นเล่นน้ำค่ะคุณ เพิ่นเล่นน้ำ เนี่ย
เธอมามาจากที่มา
แนวมากเพิ่นตัวค่ะเพิ่นมักแนวเย็นๆเนาะค่ะ
เพราะว่าเป็นยังน้องเนื้อคือมาหน้ายังเหมือนเนื้อที่ละ
ตกแบบงามอยู่ค่ะฟ้าอันไข่เนี้ยเพิ่นบ่ฮ้องเนาะพี่น้องเนาะฟ้าบ่ฮ้องค่ะ ไอ้ แล้วก็อีกอันนึงเนาะค่ะแล้วก็อีกผู้นึงก็พี่หมีเนาะค่ะพี่หมี พี่หมีนี่บ่แน่ใจเนาะค่ะว่าอยู่บ่เพราะว่าช่วงบ่ายมาเนาะค่ะช่วงบ่ายมานี่เห็นรถรถพี่หมีแล่นเข้าไปทางอำเภอเนาะค่ะโอ้ยมาแห้งอีกแล้วค่ะพี่น้อง น้องเมื่อจะได้กลับบ่ละเฮาลูก <laughs> บ่รู้ นี่ค่ะ ยังว่าอ่อนอัวอยู่ได้เดี๋ยวนี้ โอ้ย เบิ่งเบิ่งไปจอบนายหิว ไปจอบนายหิว ไปอีหยังวะนั่น มาพี่มาพี่ นี่ค่ะ ด่านครัวของเฮา แม่ต้อยเนาะค่ะเก็บผ้าเกือบบ่ทันค่ะพี่น้องไผ่แน่เนาะค่ะไผ่แน่เพิ่นนั่นยังบ่ทันน่ะมั่งตรงหันเนาะค่ะแม่ต้อยเพิ่นก็ฟ้าวลาก ลากเสื้อผ้าลากสุดเข้าไปในหันเนาะค่ะ โอ้ยตกมาอีกแล้วค่ะคุณ ตกมาอีกแล้วจ้า <laughs> ไป ไปไปอย่ามาใกล้ไป หยุดหยุดหยุด หยุด หยุด ไปไป ไปไป เพิ่นเพิ่นมักหยอกอะแท้ได้ค่ะคุณ เพิ่นเพิ่นมักหยอกค่ะ เพิ่นจะนำไปหยอกน้องเมอร์ค่ะคุณ <laughs> เอ้า เบิ่งว่าจะหาบานเบิ่งว่าจะหาบาน ฮะฮะ เอิ้นติล่ะลูกเอิ้นติล่ะ เอิ้นเอิ้น เอิ้นน้องหิว จะ <laughs> เพื่อเพิ่นหยอกกันค่ะเพิ่นไล่เพิ่นไล่กันกับน้องเมอผลผล <laughs> เอ้า เอ้ยกลับบ้านไม่ได้แล้วจ้า ไอ ตอนนี้เนาะค่ะทีมงานของเฮาเนาะค่ะกะกลับเบิดละค่ะ พี่นิ้งก็กลับแล้วน้องเตยลังสีมันก็กลับแล้วเนาะค่ะเตยมือคีย์บอร์ดก็กลับแล้วเนาะค่ะ จานบิวก็กลับแล้วพ่อลุงพีก็กลับแล้วเนาะค่ะ แล้วก็ผู้ที่ยังอยู่ก็เหลือบ่หลายเนาะค่ะอิหล่าบ้านนากับแม่ต้อยก็ได้พากัน มาเฮ็ดกับข้าวเนาะค่ะเฮ็ดกับข้าวช่วงแลงไว้ให้ทีมงานจ้ะ บัดที่นี่ฝนมาห้ำก่อนค่ะเมื่อบ่ได้พี่น้องมื้อนี้ล่ะค่ะบุญนะ เมื่อบ่ได้ค่ะ ตอนนี้หัวหน้าอันเนาะค่ะหัวหน้าแพ้วเพิ่นก็บ่อยู่ค่ะเพิ่นไปถ่าย เอ็ม วี เนาะค่ะเพิ่นไปถ่าย เอ็ม วี อยู่นอกบ้านเนาะค่ะ ก็อยู่ตาอันหัวหน้าบิ๊กค่ะพี่น้องอยู่ตาบอดบิ๊ก ฝนตกแบบแห้งนะคะไอ้รถที่เฮาเห็นอยู่ตอนนี้เนาะค่ะพี่น้องหัวหน้ามัน ไอ้บอดบิ๊กค่ะเพิ่นเพิ่นสั่งให้ช่างเนาะค่ะ เพิ่นเพิ่นสั่งให้สร้างสร้างมาอั่นเฮ็ดน้ำนะคะพี่น้อง เพิ่นสั่งเครื่องกรองน้ำค่ะกรองน้ำให้สะอาดที่สุดเนาะค่ะ เพราะว่าเพิ่นเพิ่นต้องการน้ำที่สะอาดที่สุดเนาะค่ะมาใส่ค่ะ นี่ค่ะสร้างสร้างเนาะค่ะสร้างเพิ่นมาเฮ็ด สร้างเพิ่นมาเฮ็ดอันนี้ให้เนาะค่ะ
เริ่มแล้ว
ฝนน้องหิวไปกวนเขาเจ้าละค่ะฝนอ๋ออันนี้คนอันฝนก็ค่อยลงแล้วเนาะค่ะจังไดอิหล่าบ้านนาก็จะเอาไว้เพียงส่ำนี้ซะก่อนเนาะพี่น้อง จะมาพ้อพบพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะ อันนี้ก็มาอัปเดตเนาะค่ะอัปเดตบ้านพักให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งกันว่ายามฝนฤดูฝนเป็นจั่งใดเนาะค่ะมื้อนี้เป็นจั่งใดทีมงานเฮาไปไสมาไสกันเนาะค่ะ จั่งใดก็พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าสวัสดีค่ะ น้องเมื่อลาหน่อยลูกสวัสดีคร
สวัสัดีคร
บ บ๊ายบัาย
บ บ๊ายบาย